ดำรงผู้จินดานะครับที่ว่าดูแทนครับ
ไม่ต้องอายลูกไม่ต้องอาย ไหน มือลูก มีแค่สองใช่ไหมหรือว่าสาม สองใช่ไหมเสพติดนะครับเมื่อเช้าพี่ก็ได้ มียาบ้าครับอะไรอีกอะไรอีก นะฮะกิจกรรมจะเข้าสู่ช่วงของกิจกรรม ของพิธีการ นะครับแล้วก็ขอให้น้องๆเนี่ยงดใช้เขียนครับ ของสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดสระบุรีได้นะครับ ทำงานด้วยนะครับถึงแม้ว่าน้องๆจะไม่ได้อนุญาตถอดแมสนิดนึง นะครับก็พี่ ทีระดับของคนสระบุรีนะครับได้ก้าวเข้าไปสู่เป็น รองประธานสภาเด็กและเยาวชนตำบลท่าลานจะได้มอบเสื้อให้กับทางด้าน
วิทยากรนะครับแล้วก็ น้องๆจาก บ้านพักเด็กและครอบครัวนะครับและต้องขอขอบคุณไปยังท่านประธานในพิธีในวันนี้ครับก็คือท่าน ภูศักดิ์ นาพูลผลในอำเภอบ้านหมอนะครับท่านได้ให้เกียรติมา ที่ทางโรงเรียนบ้านครัว (ซิเมนต์ไทยสงเคราะห์ได้ดำเนินการน้องบ้านเรารับจ้างครับเป็นคณะทำงานสภาเด็กและเยาวชนนะครับ และท่านต่อไปท่านเด็กชายพิรพัฒน์ทองสุขงามครับคณะทำงานสภาเด็กและเยาวชนทั้งตำบลบ้านครัวและอำเภอบ้านหมอครับ
รองสมเกียรติ เรียตระกูล รองนายกเทศมนตรีตำบลท่าลานที่ปรึกษานายกเทศมนตรี ตำบลท่าลาน คุณลาวัลย์จันงาม ประธานสภาเทศบาลตำบลท่าลาน
ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่ห่างไกลยาเสพติดในวันนี้ การใช้ยาเสพติดในกลุ่มวัยเรียนยังเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศ ปัญหาด้านสุขภาพ ปัญหาด้านเศรษฐกิจ ประชาชนได้คาดหวังให้แก้ไขปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพ สารเสพติด นั้นมีแนวโน้มที่จะอายุน้อยลงเรื่อยๆกำลังแพร่ระบาดสู่เด็กนักเรียนช่วงวัย 9 ปี นายพูลศักดิ์ นาพูลผล นายอำเภอบ้านหมอ
เทศมนตรีตำบล ท่าลานท่านประธานสภา เทศบาลตำบลท่าลานรวมทั้งท่านรองมันกว้างไกลไปมากแล้ว นะครับ พวกเราก็จะได้ฝึกเกี่ยวกับเรื่อง วิถีชีวิตแบบประชาธิปไตยแต่เป็นประชาธิปไตยในโรงเรียนประชาธิปไตยแบบมีสภาเด็ก ซึ่งจะสอดคล้องกับการปกครองประเทศ ยาเสพติดมันแพร่ระบาด ลงมาที่เด็ก และยิ่งถ้าเด็กเข้าไปใกล้ยาเสพติดไปดื่มไปเสพมันโครงการ เด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่ห่างไกลยาเสพติดณ บัดนี้ครับขอขอบคุณทุกคนครับ
บ้านพักเด็กและครอบครัวเนาะเป็นหน่วยงานที่ดูแลนะคะเด็กๆนะคะในจังหวัดสระบุรีของเราทุกๆคนนะคะที่ประสบปัญหาต้องการการช่วยเหลือนะคะเรามีหน่วยเคลื่อนที่เร็วในการที่จะลงไปให้การช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่ประสบปัญหานะคะตามพรบคุ้มครองเด็กนะคะพรบว่าด้วยการถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัวนะคะแล้วก็
ได้จัดโครงการอย่างนี้ โครงการดีๆที่เกิดขึ้นกับโรงเรียนของเรา ฉะนั้น
ใครเด็กประถมมีไหมวันนี้มาร่วมโครงการเด็กประถมประถมเลยลูกปอะไรครับป.6 ลูกๆนะลูกๆนะเรียกลูกๆได้ไหมเรียกเธอได้ไหม เรียกพวกเธอนะเอาปากกามาอย่างเดียว เสร็จแล้วติดตัวไว้ติดตัวไว้เอาปากกาติดตัวไว้ นี่ ไอ้ทิศไอ้ทิศไอ้ทิศได้เอาปากกาอย่างเดียวลูกยกมือสองมือขึ้นมา สองมือขึ้นมา สองมือสูงสูงสูงเลยหัวสองมือเลยหัว หัวหัวเอามือจับหัวเราสองมือไหล่ ไหล่เอว แล้วก็ เกี่ยมเอว ไหล่ หัวตบสูงหนึ่งที ไหล่ หัวตบหัวไหล่และเอวตบเอวไหล่และหัว หัวไหล่เอว เอวไหล่และหัวหัวเยี่ยมหัวไหล่เอว เอวไหล่และหัวนั่นแหละเธอเจอกันเอ้า ที่ไรสุขหัวใจเป็นสิการศึกษา